บทบทที่8บทสวดธรรมจกกักรกบวัตนะสูตรอะวอม,มีสุตตังเองกังสมยงังภควะภควาภารานสิยังหิวรติอิสิปัตตณีมิคทาเยตันตระขูภาควาปจ,จักวักค,ค,คีเยพิกขูอานันเตสิ เทวมีพิกเวอันตาปับพระชิเนตะนะนะเสวิตพายูจายังกามีสุกามะสุขันลิกานุโยโคคินูคามูโปถุชนีโกอานาริโตอานันทะสันหิโตโยจายังอัฏฐกิจละ มาถานุโยโคทุกขอูอนาริตุอนาริโยูอนัตถสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตะถาคะเตนะอภิสัมพุทธาจากขุระการณียานะการณีอุปะสมายะอภิยายยัน ยายะสัมภูติยานิพพานายะสังวัตติกตามาจะสาพิกเวมาชินมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทโธพุทธาจกขุกรณียานะกรณีอุปยาสมายะ อุสมายะอภิยายะสัมภูทยาทายะนิพานายะสังวัตะติอายะเมวะอริยอัทงังกูมักคูเสยทีทางสัสมมาทิฏฐิสัมมาสังกัมปะ ปูสัมมาวาจาสัมมากรรม,มันตูสัม,มาอาชิบูสัมมาวายามูสัม,มาสติสัมมาสมาธิอายังขูสาพิกขเวมัญชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจากขุกะรณียานากะรณีอุปสัสม,มยยอาชิ อภิญยายะสัมภูิยานิพานายสัตสังวัตติมืดอ่ะอทิงขูปนานะพิขะเวทุกขังอริยสัจจังชาติติปิทุกขาชะ ราปิทุกขามะระนำปิทุกขังสูกะปริเทวะทุกขมูมะนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปิเยหิสัมปะโยคูทุกขูปิเยหิวิปะโยคูทุกขูยำปิดปิดฉังนะระพาติตมปิทุกขัง สังคิตเตนะปัจจุปปาทานกขันธาทุกขาอิทังขูป,ปนาพิกเวทุกขะสม,มุทโยอริยะจัจจังยายังตันหาโปนุภะวิกานันทิราคัสะหะคตาตัตตะตัตราพินันทินีเสยะทิ ทีทังกามะตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอีทางขูปะณะพิกเวทุกขานิโรโทรอริยสัจจโยตัสสาเยว,วะตันหายะอสีสวิราคานิโรโธจาคูปตินนิสัตคูมุติอมาระโยท,ทิ่ขังขูปะณะพิกขเว ทุกขานิโรธุคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะวิเมวะอริโยอัตถังคิกูมัคโคเสยยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปุสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจ จันติเมพิกเวปุกเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุปาอุทาปาติธรรมปัญญานางอุทาปาติปัญญาอุทาปาติวิชาอุทาปาทิอาโรโกอุทาปาติตังโคปานิโทปานิทังทุกขังอริยสัจจังปาริเทยยันติเมพิกเวปุกเพอนะ นุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาะิยานงอุทัปปทิปัญญาอุทปาะิวิชาอุทปาะิอาโลโกอุทปปทิตังคปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปริปริญญาตันติเมพิกเวปุเพอนานุสุ สุดธรรมีสุดจักคุ้งอุทัปาะทิญานังอุทัปาะิปัญญาอุทัปาะิวิชาอุทัปาะิอาโลโกอุทัปาะิอิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอานุสตุนุสุเตสุดธรรมีสุดจักคุ้งอุทัปาะทิญานังอุทัปาะิปัญญาอุทัปาะิ วิชาอุทปาิอาโลโกอุทปฏิตังคูปนิทางสุทุกขะมะสุทโยอ,อริยสัจจังปะหาตัพันติเมพิกเวปุเพอะนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชา ปทปาทิอารโกูปทปาทิตังโคนะรินะนิทงังทุกขะสมุทโยอาริยาสัจจังปาหินันตินันติมีพิขเว ปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทัปาะทียานังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอโลโกอุทัปาทิอิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทัปาทิยานังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอโลโกอุทัปาทิ ตังคนิปะนิทงังทุกขะนิโรโทรอริยะสัจจังสัจฉิกาตัปพระพันติมีพิเกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจาคุ้งอุทปปปิญานางังอุทปปปิปัญญาอุทปฏปิวิชาอุทปปปิอาโลโกอุทปปปิตังค ปาณิทังทุกขานิโ,โรธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมพิกเวฏปุเพอะนานุสุเตสุธรรมีสุจักคุงอุท,าาทัปปิญาณังอุท,าาทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอาโลโกอุทัปปิอะทิงเอ้ยอิทัง,ท,งทุกขานิโรธ ทาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอานะนุส,สุเตสุทเมสุตจกักคุงอุทปฏิญานางังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชานุอุทปาธิอาโลโกอุทปฏิตังโคนะปะนิทางทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทา อริยสัจจางภาเวตัพันติเมพิขเวปุเพอะนานุสุตเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาธิปญานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคอะปะนิทังทุกขานิโรธโ โทโลทะคามินีปฏิปทาอาริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวปุเพอนันุสตุเตสุธามเมสุจกคุ้งอุทปัปทิญาณังอุทปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอะโลโกอุทปธิยาวะกีวัจจะเมพิกเวอิเมสุจตุสุ อริยาสัจเจสุเววันณติปตริยะวัฏทังทวาทาการยถาภูตังยาณทัสสังนัสุวิสุทังอโหสิเนวะตะตาวหังพิกเวเทะสะเทวเกโลเกสามาาเกส,พะ,เกส,สะ,ะพรมเกสัสมาณพรมนิยา ปชายะสัทยะวะมนุสาย,ยะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอะพิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะมูกจะคูเมพิขเวอะเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตทังทวาทสากายังยะถาภูตัง ภาณนนัสนังสุวิสุทธังอะหูสิอะทาหังอะทาหังพิกเขวพิกขาเว เทวเกโลเกสมารเกสพรมเกสัส,ะสะมาะพรมะนิยาปชายสะสเทวะมนุษยยะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจักยาสิงยานันจะปนะเมทัสนังอุปธาอุป,ปทปฏิอุอกุปาเมวิมุติ อะยะมันติชาตินันทานังปุนภาภวติอิทะมะภูจักะควาอัตตะมานะมะนาปัญจะวะัคคิยาภิกขุภควาโตวัคควาโตพาสิตังอภินันทุงมิสะ มิจปะณะเวยะกะระนันสมิงพันญะมานีอายมาตโ,ตโกูทันยัตะวิระชังวีตระมังธรมธรมะธรรมะจักคุงอุทปาทิยังกิจจิสุสมุทยะธรรมังสัพันตังมะรูทธธรรมมันติปวัตติเต จวะพักวตาพควะตาธรรมะจังเกภุมมาเทวาสัทธ,ธะมนุษสาเวสุงเอตามพักวตาพาราณสิงยะสิยังอิติปะตตเนมิฆาทเยอ,อนุตรงธรรมจักกังปะวัตติตังอปปติวัตติยังสามานีนะวาพรหมะ นีนะวาเทวะเปนะวามาเรนะาวาพมุมุนาวาเกนาจิวาโรกัสมิติภุมมานันเทวานางังสัตทังสุตวาจาตุมะมหาราชาชิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสุง ตุมหาราชิกานางเทวานางสัตทังสุตวาตวาติงสาเทวาสัตถะมนุษย์สาเวสุงตวะตาวะติงสานางเทวานางสัตทังสุตวาสุตวายามาเทวาสัตถะมนุษสาวสุงยามานางเทวานางสัตทังสุตวะสุติตาตุสิตาเทวาสัตถะมะ นุษาเวสุงสุติตานางเทวานางสัตทังสุตตวานิมานารตีเทวาสัทธะมนุษาเวสุงนิมานิมานารตินางเทวานางสัตทังสุตวาปารินิมิตตวะ สาวัตตีเทวาสัทมนุสสาเวสุงปารินิมิตตวะสาวัตตีนางเทวังสัตทางสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทมนุสสาเวสุงเอตัมภะควะตาภารานสิยังอิติปะตณะีมิทาเยอนุตรังธรรมจาก,กังปวัตติตัง อัปะวะัตอปะติวัติยังสามเนนะวาพรุมณมีนะวาเทเวนะวามเรนะวาพรุม,มุนากาวาเกนะจิวาโรกัตมิติอิติหะเตนะขะนีนะ เตนะมุหูเตวเตนะยาวะพรหมะโรกาสัตถุอภุคัดคัดชิอายัจจะทะสะหัสีโรกะธาตุสังกะปะสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปะมานูจะโอราโลโอภาโซโลเกปาตุลาหสิอะ ติกรรมเมวะเทวานางังเทวานุภาวังอัฏฐคุปภะวาอุทานังอุทานีสีัญญาสีวะตะโกวะตะภูกนนโกนทุนโุโกนทันโยอายันสีวตูภูโกนทันโยต,ติอิติอิทงอังหังอาอายัตมโตูโกนทันยัสสัอัญญาโกนทันโย ตวะนามังอะโหสิติบทที่9พุทธานุสติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโลปุริสธรรมสาระทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวา,าติบทที่10 คำมานุสติสวาคาโตภะควาตาธมูสันทีทิโกอากาลิโกเอหิปาสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูฮิติบทที่11สังฆานุสติสุป,ปฏิปันโนภควตโตสซาวะสังคฆ กูชูปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสามีจีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสาย,ยุคานิ อัฏฐะปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวะคะสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะรณีโยอนุตตรังปุญญะเขตังโลกาสสตติบทที่ 12. สิบสองสัคตวาสัคกกตวาพุทธรัตนัง โอทะสังโอสะทังอุตมังวะรังหิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสธินาสัตนาสันตุปัตถวาสเพทุกขาอูปะสมีตุเตสักตะวาธรรมรัตตังโอทะสังโอสะทังอุตตมังวะรังปะริราหูปัสมะนัง ธรรมเตเชนะโสทินานัตสันตุปัทถวาสเพพระยาบาูปะสเมตุเตสักตวาสังฆรัตนังโสทะโอสะทังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะเชนะโสทินาสันนัตสันตุปัทถวาสเพ โรคาวูปะสเมตุเตบทที่13พระคาถาชินนะบัญชรสมเด็จพุทธจารย์โตภูมิรังสีชัยาสนากตาพุทธาเชตาวะมรังสหสวาหนังจดดตจุสัจะพระพังระสังเยปิวิงสุ นาราสภาตันหากระราทโยพุทธ,ธาอัทวีสตินายกาสัพเพปตินทิตาไมหังไมทะมีเกเต,เตมุนิสราสีเสปตินทิโตไมหังพุโทโธธรรมูทวิโรจเนสังคูปตินทิโตไมหังอุเรสัพพคุณะน,นากโรหะทะเยเมอนุ รุโทสารีปุตโตจกทักขีเนกันโกนทันยูปิติภาคัสมิงมูกคันลานูจะวาเมเกทักขีนสีสวเนมไหหังอาสุงอานันทะราหูรากับกัสโปูจะมหา มานูอุภาสุวามะโสตะเกเกสะโตปะทิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะละกะโลสันนินูสิริสัมปัน,นูโสพิโตมุนิปุงขโวกุมมารักกัสโปเทโรมเหสีจิตตะวาทะโกโสูสูไมหังวัฒนีนิจังปะตินทาสิ กุนารกปุนูอังคังคุลคุลิมาลจจปุอุปารินันทะศีวลีถาเลปันจะอิเมชาตะนราเตติรกามะมะเสสาสีเสสาติเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสา วากาเอตาสีติมหาธีราชิวันชิตะวันโตชินูรษาชรันตาสีราเตเชนะอังคมังเคสุสันติติรัตนังอุปุราตโตอาสิทักคินเมตะสุตตะกังทชังทชักคัง ปัจจตอาสิอาเมอังคุริมาละกังขันทะมูละปะดิดตันจอาตานาติยะสุตกังอากาเส,สชฉะทะนางอาสิเสสาปาการณชิตาชินานานา,นาวระสังยุตตาสปปกาปาการก ลังกตาวาตาปิตาทิสันชาตาพาหิรันชาตปุปัตถวาอาเสสาวินระยังยันตุอานันตชิตะนะเตชาสะชาสาวสตูมีสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธะปัจชเรชินนะปัจชระมัดชัมหิ วะเอบิหารันติมะอีตะเลสัทาปาเลนตุสัมมังสัมเพเตมหาปุริสะสาสะพาอิเจวะมันโตสุขุโตรุสุรักโคชินานุภาเวนะชิตุปัตเวธรรมานุภาเวนะ ชิตาระสังคูสังคานุภาเวนะชิตันตะรายูซัมสัทธรรมานุภาวะปาริตจูจารามิชิน,นะปัญชะเนติ